สวัสดีครับ วันนี้เรือน้อยจะพาเพื่อนๆมาดูการแข่งขันฟุตบอลระหว่างไทยกับไทเปนะครับ สถานที่ก็จัดที่สนามราชมังคลานี่เอง บรรยากาศคนมาเชียร์เยอะแยะมากมาย น่าสนุก ได้ตั๋วมาแล้ว เราเดินเข้างานกันเลยดีกว่า ในระหว่างการที่เราจะเข้าไปที่สนามนะครับ ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรอบ ซึ่งมีการจัดบูธกิจกรรมอย่างมากมาย ตามเรือน้อยมาได้เลยครับ
ห้าคนแหมสัญลักษณ์ไดกินก็คือเอารางวัลเรามาเล่นเลยเนาะ เออ ยายซื้อขนมยายเอาใกล้มือเนาะพักก็แจกเองอาจารย์อยู่ทีมเดียวทีมของ
ใครอยากได้100ตัวแรก ของเสื้อวอริก oversize ตัวนี้ก็มาสามารถเดียวนะครับสำหรับท่านใดสนอกสนใจก็แวะเวียนกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับเสื้อ oversize นะครับ อ่ะนอกเหนือจากคุณทีเราบอกว่า 18 นาฬิกาเราจะมาแจกตั๋วมีใครอยากได้ตั๋วฟุตบอลฟรีเดินตรงมาทางนี้หน่อยค่ะ
ในมือตอนนี้โซน E ครับ โซน E
เป็นโซน E นะคะ
โซน E นะครับโซน
หากคนเยอะนะคะ สามารถสแกน add ไลน์หน้าบูธไว้ก่อน แล้วค่อยนำมาโชว์ได้นะคะ
แฟนบอลทีมชาติไทยนะครับที่สวมใส่เสื้อวอริกนะครับ
และตอนนี้ประตูทางเข้าได้เปิดให้แฟนบอลเข้าด้านในสนามได้แล้วค่ะ สำหรับการเข้าชมการเกมการแข่งขันในวันนี้นะคะ แฟนบอลทุกท่านต้องมีบัตรเข้าชม การแข่งขันฟุตบอล AFC ในวันนี้เท่านั้นค่ะ โดยสามารถใช้ทั้ง e-ticket และบัตรกระดาษสำหรับสแกนเข้าสู่สนาม โดยแฟนบอลทีมชาติไทยสามารถเข้าสู่สนาม
ตอนนี้เรือน้อยได้เข้ามาอยู่ในสนามแล้วครับ คนเยอะแยะมากมายเลย บรรยากาศภายในสนาม เป็นมุมมองสูง เพราะส่วนใหญ่ที่เรือน้อยมางานวิ่งจะอยู่ที่สนามหญ้าเลยเป็นครั้งแรกที่ได้ขึ้นมาบนอัฒจันทร์นี้ และนี่ก็เป็นการเดินเข้าสนามของพวกนักกีฬาฟุตบอลนะครับ ก่อนที่จะแข่งขัน ก็ได้มีการมายืนแถว ร้องเพลงเคารพธงชาติกันก่อน เดี๋ยวน้อยขอเคารพธงชาติก่อนนะครับ เพลงชาติไทยของเราก็มา
ไว้ ไทยรัก แต่ที่รบไม่กล้า เอกราชจะไม่ให้ใคร ประเทศไทยโอ้ยไทยจะ
ส่วนตรงนี้จะเป็นภาพการแข่งขันเล็กๆน้อยๆนะครับ